สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้กะสิมาเก็บผัก ตามคำขอของ FC เด้อค่ะ น้องแอมอเมริกา เพิ่นบอกมา เพิ่นขอมาว่า ให้ป้า sompit เก็บถ่ายผักอันนี้ให้เบิ่งคักๆ แหน่ว่าซั่น นี่เด้ออีหล่า คุณแอม ป้า <laughs> ถ่ายให้เบิ่งเด้อนี่ เดี๋ยวป้าเก็บ นี่เด้อค่ะ มันสิอยู่นำฮั้วจั่งซี้ล่ะค่ะ เนี่ย อยู่นำฮั้วแหน่ นำไอ้ เดี๋ยว ถ่ายไวไป ขอโทษ เดี๋ยว โอเค มาทางพี้ รถ มันอยู่นำฮั้ว รถก็หลายอีหล่า พุ้นน่ะ นี่เด้อค่ะ เนี่ย มันเป็นอยู่จั่งซี้เด้อ นี่ นี่ล่ะ นี่ แม่นเบิดเลยนี่ เบิ่ง นี่เด้อ สิเก็บให้เปรียบเทียบ นี่ เบิ่งคักๆ ซะนี่ เก็บซะล่ะ เห็นบ่ นี่ค่ะ บ่มีขนเด้อ มีขนก็แบบว่าแบบ นี่เบิ่ง แบบว่ามันสิขึ้นนำฮั้วจั่งซี้ เนี่ยเต็มเลย แต่ว่าอยู่นี่มันไกลหนทางแหน่หน่อยหนึ่ง ก็เลยเสียงดัง เนี่ยค่ะ เนี่ย เบิ่งยอดมัน เบิ่งคักๆ เห็นบ่ เนี่ย ขึ้นนำฮั้วเต็มเลย ก็เอิ้นผักไหมฝรั่งล่ะ บ่ฮู้ว่าสิเอิ้นจั่งใด มันออกหลายคือผักไหม เป็นเกี้ยวเป็นเกี้ยวอยู่ ป้าก็เลยบ่ฮู้สิเอิ้นจั่งใด บ่ฮู้ชื่อแท้มัน บ่ได้ศึกษาว่ามันชื่ออิหยัง ก็เลยพาเอิ้นไปผักไหม คนไทยเพิ่นก็กิน อยู่นี่เพิ่นก็พากันเก็บไปกินค่ะ อยากไล่แหน่จักหน่อย อยู่ใกล้ๆ รถ แต่ว่าก็บ่หลายดอก แม่นเบิด มีแต่ยอดใหญ่ๆ ซี้กุโดเกเดอยู่ เอาบ่เถิง อยู่สูงๆ พุ้น ช่วงนี้มันกำลังงาม แฮงฝนตก แฮงหลาย ฝนตกใส่ แฮงหลายคัก นี่เด้อค่ะ นี่ มาว่าให้เบิ่งคักๆ คักๆ อันผักอันนี้นั่น ต้มสุกๆ เด้อค่ะ คันลวกพอดิบๆ พอลวกๆ นี่ มันสิอ่อนเป็นสีดำๆ เด้อ มันสิเป็นออกสีดำๆ มันบ่ค่อยแซ่บ แต่ว่าถ้าลวกสุกๆ เลยจนเปื่อยหรือว่านึ่งเด้อค่ะ มันสิแซ่บค่ะ เนี่ยผักอันเนี้ยเด้อ ป้าเอาส่ำนี้ละ กินผู้เดียว นี่ค่ะ เนี่ย เห็นบ่ พู้นเด้อค่ะ เต็มอยู่พู้น <laughs> อยู่สูงๆ มีแต่เคียบักใหญ่บักยาว มีแต่ยอดท่อนิ้วก้อยนี่ เอาบ่ถึง ค่ะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะ น้องเบิ่งดีๆ เด้อ มันก็มีคู่เหมือนอยู่ แต่มันก็บ่คือปานใดดอก นี่ล่ะ เบิ่งเอา โอเค สวัสดีค่ะ